หลักเอาบางมองใหญ่ก็น้องพี่น้องเราไปกิน ไปเลี้ยงแพะ
เอาหยังหม่วงน้อย
มันเสีย
ม่วงใหญ่ก็มี
ไอ้กินเอาหมอเนาะเนาะหมอหมอหมอเสีย เอาหมอใหญ่แล้วหลาย แม่คุณมาเลยนะตามพันผักไปแล้ว สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวแคทก็สิไปเลี้ยงแพะอีกแล้วเนาะพี่น้องกับบาวิกเนาะเลี้ยงแพะเลี้ยงแบะเนาะไหลลงไปทางด้านหลุมพุ่นละพี่น้องมื้อนี้นะครึ้มครึ้มเนาะอากาศนะแต่ว่าพอดีเนาะพอดีเย็นๆ
แดดบ่ออกมื้อนี้
เพื่อให้กับก้อยข้าวเจียวอุ้ย
<laughs> มันคือบ่ตกหนองเนาะ
ก้อยเจียวเนาะแล้วก็เอาเมืองมันใหญ่ไปกิน มีต้นมะม่วงท่านนี่ก็มี มีหมากมองต้นนี้ช่วงถมนี่
พูดม่วงแก้วผู้สุ
ใช่
ผู้ คันพาอยู่
นี่มะม่วงจะเสร็จ มะม่วงต้นยาวๆหน่อยไม่อยากคิ้วๆเลย ไม่กินก็หมกม่วง ก็ม่วงใหญ่ ต้นม่วงใหญ่พี่น้อง ปีนะมันบ่อยากดกปานใด แต่ละปีนะมีคู่ต้น เขาใจนี่ อืมถ้ากินมันสุกเนาะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นมักใส่ถุงยางเพราะว่าย่านแบบแมงหยังกัดต่อยแล้วก็ย่านมันหลุดลง
ม่วงใหญ่
กัน กันหยังก็บ่ฮู้ ม่วงใหญ่ มะม่วงพันธุ์หยังแหละกันเจ้าค่ะ
ไปไปสิบ่ทันแบะนะ
นี่บักม่วงมะนาว
ไปทางใด
เนาะ ตอนแคทก็เอาบักม่วงไปกิน ตอนไปเลี้ยงแพะเนาะพี่เนาะ เพื่อไปว่านั่งพักเนาะเออกินบักม่วง <laughs> สิออกไปทางหน้าเพื่อแล้วก็เมนูหน้าผากแนวกินเนาะกับอะไรยังไปให้ข้าเจ้าอยู่หน้า ม่วงนะหมากใหญ่ก็มีหากบ่อยากกินเนาะกินหลายแล้วหมากใหญ่บางหน่อยแล้วมันแซ่บ มันอ่อนๆพอดีกินนะพี่เนาะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้ เอาไปกินอยู่นะ มาใส่ถุงน้ำบอกอีกเนาะ นี่นะในนี้ก็มีคือกันกำลังสิไปจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ต้นมะม่วงต้นนี้นะใกล้สุกแล้วแหละหมากมันนั่น ใหญ่เลยเนาะ นี่นะเหลืองไปละ แดดเนาะเขาไม่ได้ใส่หมวกใส่หยังก็เลยใส่แต่หมวกเสืออะ ออกหน้าจะเหมือนกัน เดี๋ยวสิไปถ่าย อะไรยังแบบตามป่าให้น้องเบิ่งเนาะ <laughs> พาเลาะพาแบะพาแพะเลาะเลาะกินหญ้า ไหลออกทางหน้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะมาเลี้ยงแพะตามเคยจ้า ออกหน้ายามแลงเนาะ เด้เพิ่นกำลังกินอยู่เนาะบ่าวพี่กระลัดพังพุ่นละบ่ ย่างออกเนาะ ทางหน้า มึงบ่าววีกระทรงละ ย่างตามหลังแพะ อันนี้ก็ทางออกหน้าเช้าเพชรเนาะพี่น้อง อ่า เอฟ ซี แบบว่า เอฟ ซี แบบเคยเบิ่งเช้าเพชรแต่ก่อนก่อนมาก็สิเห็นเนาะเคยพาย่างออก หน้าช่วงอันไปเกี่ยวข้าวบ่ช่วงนั้นหรือไปยัง ดำนาบ่วะ ย่างออกหน้าก็ไม่นกอันนี้พระอัน ไม่นกเพิ่นหาอิหยัง ลืมขึ้นมา
มันบ่อยากออก
หาทางไป บอกก็อยากให้เคยเนาะพี่น้องเพราะว่ามีแต่ไปทางพุ่นเขาก็จะอันปลูกหมอกปลูกมันอย่างเงี้ยค่ะนะย่านแบบไปกินกินมันก็จะแล้วเขาจะก็หายชีวิตกัน ก็เลยสิพาไปเพิ่นออกหน้าเนาะแต่เก่าออกทางนี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนไปออกทางพุ่นหลวงไม่อยากออกเลยพี่น้องเลย ไม่สิแตะไปก้าวหน้ากับมัน เนาะ
ทางทางทาง
เนาะพี่น้องทางออกมาหน้าซักแคท ลาดออกมาทางนี้แหละ ไก่ประมาณ กิโลกว่าบ่ ประมาณนี้แหละเนาะ ลักหนึ่งบ่คันว่าแบบนี้ก็เนาะคันออกทางผลนะประมาณถ้าได้จากลักวิสามสี่ลักบ่จะ ออกทางผลนะ ทางใหญ่เนาะอันนี้เป็นทางลาดเชิงกับ หัวดงเนาะ ถ้าพี่น้องแบบ เอฟ ซี แบบเบิ่งคลิปสาวแค่ตัวอย่างออกหน้ากะสิขุดเนาะทางนี้ คลิปเก่าพอแหละ พากะพาหยาออกมา โดนเติบเลยได้บ่ได้พาออกมาทางนี้ ต้นข่อยหลายๆพี่น้องพังไทยก็เอิ้นต้นข่อยคือกันเหมือนเนาะนี่เนาะต้นที่มันเป็นแบบ แต่ก่อนถ้าไม่มีใบนะมันสิเป็นพุ่มยามไปหน้าช่วงไปยังน้อยๆเนาะพี่น้องสิมักมาแหวขี่อยากคือม้าคือตังคืออย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวซาแค่สิเอาให้เบิ่งเดี๋ยวนี้มันเบิดใบแล้ว แต่กี้นะมันสิเป็นพุ่มนะพี่น้องเนาะต้นข่อย มันสิเป็นพุ่ม เป็นคือม้าคืออย่างนี้เลยเนาะโห ซาแค่ออกมาหน้าก็สิมานั่งขี่ก่อน <laughs> โดยไปใส่ตัวนั่นตัวนี้ตะกี้ มันบ่ได้ถางตะกี้มันเป็นอันนั้นมันมีใบเขียวลาย บ่ได้ถางแบบนี้ดอก <laughs> มันบ่ได้เป็นน้ำแบบนี้ ตะกี้นะมันบ่ได้เป็นแบบนี้ได้ อันนี้มันหลอนไปละ ใบกับบ่มีแต่ก็โอ้ยเขียวเนี่ยหมดแล้วก็งามงาม <laughs> นั่งผักเนาะพี่เนาะ นั่งแบบว่าเบิ่งแบะเบิ่งแพะเนาะมันกำลังกินหญ้าเนี่ยกินหญ้ากัน กินใบหมอกใบไม้ แล้วแพะก็กินกันกินมะม่วง เปรี้ยวปากมากเลย นะ อืม ผม ฉันยังไม่ได้เจ็บแขว อมฮอนหน้าเลยจ้ะพี่น้อง พาดอนก็ปะเถาโอ้พากันตัดใหม่เนาะ ต้นใหม่เห็นยังเนาะไปเบิ่งกันนะพี่น้อง ออกมาหอนนานเย็นว้ยว้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฮ้อนบ่ได้อ้าวได้อยู่ทางนาพี่นะ มันโล่งแน่ เอาฮอดเที่ยงหน้าแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็โคตรดีเลยเนาะ อากาศคือเย็นเย็นแบบมีแห้งบอกว่าถึงเลยเนาะ ความรู้สึกคือแบบมีแห้งแบบสบายโตแห้งเนาะ คือแบบตอนเท้าหยาวมาเหือเขาออกไปร้ายผัดพ่อมานั่งบอนเย็นๆนะก็ซ้ำขึ้นสวรรค์เลยเลยพี่น้อง โคตรเย็นๆแบบธรรมชาติเนาะ เนาะพี่น้อง มาเลี้ยงกระด้นเติบเลย แต่บ่จัก ประมาณ มาเลยสิบโมงเนาะพี่น้อง สิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งโมง สองโมงประมาณ สี่หาโมงเออสี่หาชั่วโมงเนาะมาเลี้ยง แทงแพเนาะ เฮาก็สิได้คอยไหลเมื่อนะพี่น้องไหลเพิ่นกินมันน้ำทางเนาะ เลาะกินเมื่อเนาะ นะแพะแพะเซาแคทก็สิประมาณนี้เนาะ เช้ากว่าโตพี่น้อง มือคนยางเด้งๆมาใส่ เพิ่นอยากกินน้ำเออยังน้ำเลยเนาะเพิ่นนี่อันแพะตัวนี้นะ โอ้โห หนัง โทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะบ่แม่นแนวกินได้กระโดดขึ้นมา ไปเมื่อเมื่อเมื่อย่างย่างเดี๋ยวนี้ย่างไปนะแม่ มามา ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อไว้ไว้ไว้พุ่นเนี่ยหมูย่างไปแล้ว กำลัง ไหลแพะผ้าเลาะอันกินเมื่อน้ำทางเนาะพี่น้องเลาะกินเมื่อบะเพื่อนพุ่นแหละ น้ำน้องกะโบกโบกเบิ่ง ตะกี้นะขึ้นมาฮอดเทวเทิงทีแล้วพี่น้องเอ้ย โบกแห้งอันนี้เฉพาะเราก็จะออกมาหา หวานแหเอาปลาก็ได้ขนาดเพราะว่าน้ำมันบกเนาะพี่น้อง คนกินหลายคนออกมาหลายมันก็เริ่มเบิดแล้วแหละแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ บ้านเมืองกินนำกันเนาะพี่น้อง แต่เก่าเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปล่อยเนาะปลานี่เนาะ แต่เดี๋ยวนี้นะก็บ่ได้สู่ปล่อยแล้วก็เลยให้น้องแม่แพ้ลูกแล้วก็เป็นปลาธรรมชาติน้ำเลยเนาะ ไปเลาะเมื่อกันเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแห้ง แดดแดดแดดพี่น้อง ถ้าก็มาเดดส่วนแรงเนาะ ส่วนสาวเขาก็เด็ด อย่างมาหอดเลยเนาะพี่น้องผู้แลนไป ห้าคนละคน ข้ามไปหัวเขาเบิดแล้ว มุ้ย มุ้ย เออมุ้ยวะฟุ้งฟิง อีฟุ้งฟิง ฟุ้งฟิง เบิ่งในความใหญ่นะสามเงินกับบาวิกเนาะ หักบ่สามสาวแคท สามบาวิก
นอน
อันเท้าอันนี้ก็ได้
คันมันมีลูกจะเอาลูกมัน
แต่มันสิได้หรือบ่แล้วฉีดยาคุมแล้วบ่
นอนนอน โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหแล้วมันดื้อ ไปเลี้ยงแพะก็มาเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าไปอันเลี้ยงแล้วแล้วก็ ประมาณช่วงสามสี่โมงสักแคทก็ไล่เพิ่นมากินแถวเดินเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ไปกินแถวเดินเฮือนแล้วสักแคทก็ปล่อยปล่อยแล้วก็ขึ้นมาเทิงเฮือนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแคทก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แคทดี้สาวลาวหน่อยเด้อพบกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องบ๊ายบาย